Ride with me. She wanna ride with me. Cause you know I get down, baby. She wanna ride with me. She wanna ride with me. She wanna ride with me. Cause you know I get down, baby. You know how I ride hitting corners. The OGs in the hood try to warn us to watch out for these suckers when your wrist stay icy. On the dance floor, all the ladies like me. Make 'em fall in love and kiss the swag. Just to have my babies in a Fendi bag. No refunds, you can keep the tag. Cause I'm
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ซานฟรานซิสโกยูเนียนสแควร์วันนี้เราก็ตื่นเช้ามานะคะ ตอนเช้านี้เราก็มาหา location ค่ะ location อัดคลิปนิดนึง ตอนนี้อยู่ที่ยูเนียนสแควร์นะคะ อากาศวันนี้ก็ดีเนาะ แต่ก็แอบหนาวเหมือนกันลมแรงๆนะคะ
ดีครับ
อากาศเย็นอยู่ เดี๋ยวหลังจากที่เราอัดคลิปเสร็จค่ะ เราก็จะไปร่วมงานกับทาง NBA นะคะ เป็น
ใช่ครับ
NBA Care เนาะ
แย่ วันนี้จะพาไปโรงเรียนประถมนะครับ ทาง NBA เขาก็จะร่วมกับนักกีฬานี่แหละ
อ่าฮะ
ไปช่วยเหลือสังคม แต่เราก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าโปรแกรมของเขามีอะไรบ้าง ถ้าเกิดมีอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ
ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็อัดคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โหกำลังเก็บข้าวของอยู่ค่ะ ไหนบอกแฟนๆหน่อยสิคะ ให้ทุกคนได้รับรู้ว่าแอดมินตูนเนี่ยพอเวลามาอัดคลิปรายงานข่าวที่เมืองนอกเนี่ยมันเป็นยังไงคะ
ครับ โอ้โหไวมากไม่น่าเชื่อเลย
<laughs> ไม่น่าเชื่อเลยใช่ปะ
<laughs> จริง
รู้สึกเหมือนแบบสมองมันทำงานดีมากเลยอะแบบ
จริงครับไม่น่าเชื่อเลย
สามารถพูดได้แบบปรึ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 บเลยค่ะ สงสัยต้องพามาเที่ยวบ่อยๆเลยนะคะมาหาข่าวอยู่ที่เมืองนอกโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ
โอ้โหจะดีเหรอ
เราก็จะไปหาอาหารกลางวันทานกันค่ะ แล้วก็ในช่วงบ่ายเนี่ยเราก็จะไปร่วมงาน NBA Care นะคะ
ใช่ครับ
น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ติดตามชมค่ะตอนนี้เราก็มาถึงที่โรงเรียนประถมใช่ไหมคะ ใช่ปะซึ่งอยู่ระยะแถวๆนี้แหละค่ะ นั่งรถมาไม่นานนะคะ ประมาณ 10-20 นาทีได้ นี่ก็ต้องตรวจโควิดกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าร่วมงานค่ะ โอเค อันนี้ของตูนเขาก็จะมีแบบ rapid test ให้เรา โอเค ก็ตรวจเรียบร้อยนะคะ รอดทุกคนเขาก็ให้เซ็นชื่อค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ผลตรวจก็เรียบร้อยค่ะ โอเคค่ะ นี่เราก็เข้ามาอยู่ในงานแล้วนะคะ NBA Care เนาะ ก็จะมีน้องๆ น่ารักมากเด็กๆค่ะ มา ก็ถือว่าเป็นงานดีๆนะคะที่ NBA ค่ะ ร่วมกับโดยทางลีกค่ะ ร่วมกับทางนักกีฬานะคะ เป็นการ give back to the community ค่ะ ก็คือช่วยสังคม ช่วยเหลือสังคมนะคะ เออ น่ารักมาก น่ารักมากเลยค่ะ โอเค ตอนนี้มินเน่ก็กำลัง set up กล้องอยู่นะคะ เขาก็จะมีที่ให้สำหรับ media โดยเฉพาะค่ะ ให้เราวางกล้องนะคะ เพื่อจะแบบถ่ายทำ โอ้มากันแล้วค่ะ มีชอนลิวิงสตันด้วยค่ะ
ชอนเลวิงสตันกับซาซาปาชูเลียครับนี่
วันนั้น ยังเพิ่งเห็น
ตัวเริ่มเลย
present ถ้วยใช่ป่ะ Conference Final อยู่เลย
ใช่ครับ
นี่
เขาไปทำหน้าที่อยู่กับทีม Golden State Warriors อยู่นะครับตอนนี้
อือฮะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาเปิดให้สื่อสัมภาษณ์เดี๋ยวเรามีโอกาสเราเข้าไปคุยกัน
โอเค ได้เลย
อันนี้เป็นอาซีรีป่ะ ใช่เฟทัสอาซีรีครับ
ว้าว
เป็นอดีตชุดแชมป์ปี 2017 เนอะ
อือฮะ
2017 ทั้งนั้นเลยเนี่ย
โอเคค่ะอ๋ออดัมซิเวอร์มาแล้วค่ะอดัมซิเวอร์เข้ามาในงานแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราทั้งสองคนเนี่ยค่ะก็อยู่กันที่งาน NBA Care นะคะถือว่าเป็นโปรแกรมดีๆค่ะที่ทางลีกค่ะร่วมกับผู้เล่นนะคะ เป็นการช่วยเหลือสังคมค่ะ หรือว่าการ give back to the community เนี่ยนะคะ เป็นการสร้างประโยชน์ให้กับเด็กๆค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วันนี้ เราอยู่กันที่ไหนคะเอมิเน่
Boys and Girls Club ครับ เป็นโรงเรียนประถมนะครับที่อยู่ในย่านของซานฟรานซิสโก จริงๆ แล้วโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยทางทีม
อืม
Golden State Warrior เนี่ยเขาดูแลมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นการ renovate ทุกอย่างนะครับ สนาม
ค่ะ
อันนี้คือสนามกีฬาของเขานะครับสวยงามมากๆเลยเพื่อนๆ
อ่าฮะ ใช่ใช่ค่ะ มีแป้นบาสหลายแป้นมากเลยนะคะ
แป้นบาสทุกอย่างโอ้โหดูดีมากๆเลย
ที่เรามองเห็นอยู่
แล้วก็มีห้องเรียนนะครับ แต่ว่าค่อนข้างพื้นที่เขาค่อนข้างจำกัด
ค่ะ
เขาก็เลยให้พวกเราสื่อเนี่ยอยู่ข้างล่างก่อนเดี๋ยวทางอดัมซิลเวอร์
อ่าฮะ
commissioner เนี่ยก็จะลงมานะครับ
เมื่อกี้เราเห็นแล้วทางอดัมซิเวอร์เนี่ยก็ได้เดินขึ้น
เราเห็นแล้วครับอดัมซิลเวอร์กำลังเดินเยี่ยมชมอยู่
โชว์ข้างบนอยู่นะคะ
วันนี้ก็มาเดี๋ยวเขาก็จะมา address ครับว่าสิ่งที่พวกเขากำลังจะทำเนี่ยคือทางลีกร่วมกับ
อ่าฮะ
Golden State Warrior ครับช่วยเหลือสังคมแบบนี้ที่พวกเราเห็นเนี่ยแหละครับ
ด้านหลังนะคะก็จะมีเด็กๆค่ะน่ารักมากเลยนะคะ เด็กๆเนี่ยมานั่งอยู่นะคาดว่าน่าจะมาร่วมงานกันด้วยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีทางสื่อด้วยค่ะทางสื่อก็จะตั้งกล้องกันเต็มไปหมดเลยค่ะ
ก่อนที่จะเข้ามาตรงนี้เนี่ยนะครับมีการตรวจโควิดทุกคนเลยนะครับ
อืม
เพราะว่าเป็นการป้องกันด้วยว่าไม่ให้ไปติดทางเด็กด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ ทุกคนที่เข้ามาในนี้นี่คือปลอดภัย
เพราะว่า ใช่ค่ะ เพราะว่าถือว่าเป็นสถานที่ indoor ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าพวกเราเนี่ย
ใช่ครับ ฉีดมาแล้วเรียบร้อยทุกอย่าง
ค่ะจะฉีดวัคซีนมาแล้วเรียบร้อยค่ะ แต่ก็ต้องตรวจโควิดอีกครั้งหนึ่งเพื่อความปลอดภัย
ถูกต้องครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราจะมาฟังอดัมซิเวอร์ค่ะ พูดเปิดกับเปิดงานนะคะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ
ครับ
ว่าได้ใจความอย่างไรบ้าง โอ้โห เมื่อกี้นะคะ มีโอกาสได้พูดคุยกับมินเอเนี่ยมีโอกาสได้สัมภาษณ์อดัมซิเวอร์ด้วย
ครับ ใช่ครับ
ถามไปสองคำถาม ตื่นเต้นไหมคะ ไหนขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยค่ะ
ตื่นเต้นมากครับ คืออยากจะแบบฟังเขาพูดอะว่าเวลาเราถามเขาเขาจะตอบว่าอะไร
เออ
แล้วเขาตอบเราดีมากเลยนะ
มากที่สุดในโลก
คำถามแรกก็ถามว่าไอโครงการ NBA Care แบบนี้เนี่ย
อืม
จะทำยังไงจะ
ค่ะ
มี plan ที่จะ ทำให้มันเยอะขึ้นมากขึ้นแล้วจะยั่งยืนไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือถามเข้ากับสถานการณ์โครงการของเขาแต่คำถามที่สองคือคำถามที่อยากจะถามมากเลยก็คือถามว่า
อือฮึ
คือเรารู้ว่า Pre-season เนี่ยเขาจะไปจัดที่ญี่ปุ่น
อ่า
จะมี Golden State Warriors กับWashington Wizards
อ่าฮะค่ะ
ทีนี้เลยเราก็เลยถามเขาไปว่ามี plan มีโครงการที่จะแบบไปเล่นที่เมืองไทยบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วเขาก็ตอบดีนะเขาก็ตอบว่าเมืองไทยเป็นเมืองที่แบบ
ตอบดีครับเขาก็บอกว่า
สวยงามเขาก็หวังว่าแบบว่าเขาจะได้
ใช่
expand ไป
เขายังขอบคุณ True Vision กับพวกเราเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่อุตส่าห์มาที่นี่เขาบอกอย่างเงี้ย
จริงๆ คือตอนแรกอะค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ได้มีโอกาสเข้าไปถ่ายรูปกับ Adam Silver เนาะ แล้วเราก็ได้เขาก็shake
ใช่
hand เขาก็แบบดูแลเราดีมาก คือตอนแรกเราก็รู้สึกเกรงใจว่าเฮ้ยเขาจะยุ่งไหมเขาจะมีเวลาคุยกับเรา
อืม
ไหนได้เขาไม่ใช่แบบนั้นเลยเขาบอกว่าขอบคุณมากที่พวกเราเนี่ยสละเวลาเดินทางมา
ใช่
20 กว่าชั่วโมงเดินทางข้ามโลกมาแบบนี้อยากให้พวกเรา enjoy แล้วเขาก็happy ที่พวกเรามาเนาะ
คือเขารู้หมดเลยเนาะ
เออ
เดินทางไกลแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย่
ใช โอ้โหรู้สึกปลื้มมีความสุขมากเลยค่ะ
เขาบอกมาจากไทยแลนด์นี่เขารู้เลยฮะ
ใช่ค่ะ
True Vision อะไรอย่างเงี้ย
วันนี้ก็จบรายการ NBA Care แล้วเนาะเดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราเข้าใช่ค่ะ
พักผ่อน
เดี๋ยวเราไป Fisherman Wharf เนาะ แล้วก็ไปเพียกันค่ะ
ครับ
ไปค่ะ
พอเสร็จจาก NBA Care นะคะ แล้วก็มาแอบเที่ยวนิดนึงตอนนี้
ที่เดิมครับ Pier 39 <laughs> ไม่รู้จะไปไหน
ใช่ค่ะ ค่ะเดินเล่นไปดูโอ่งเดี๋ยวเนี้ยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ด้านหน้า เราก็จะเดินไปตรงมุมนู้นด้านหลังนะคะ
ใช่ครับ
ไปดูอุ๋งกันค่ะ เสร็จเราก็จะไปหาอะไรทานแล้วค่ะ
ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยนะครับบางครั้งบางช่วงเนี่ยเขาก็จะเป็นรูปปู รอบนี้มาเป็นแมวน้ำหรือสิงโตทะเลสิงโตทะเลดิ
ดังนั้นเนี่ยมาช่วงไหนเนี่ยต้องนัดกันดีๆนะคะ อย่านัดว่าแบบเราเคยเนาะนัดกันผิดมาถึงบอกว่ามาเจอตรงแมวน้ำนะสรุปไม่ใช่เป็นปู
เป็นปู
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูอุ๋งกัน เนี่ยค่ะ เมื่อกี้เราอยู่ด้านหน้าใช่ไหมคะ พอเราเดินมาทางด้านหลังเนี่ยค่ะ เราก็จะเจอน้องอุ๋งเนี่ย รอบนี้มา
วันนี้ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ
แต่ก็ถือว่าน้อย แต่ก็เยอะเหมือนกันแล้วค่ะ
จะปูแพเลย
ใช่ใช่ นอนตากแดดกัน ตัวกลมเชียว
จะมีเสียงร้องและก็จะมีกลิ่นของ ธรรมชาติเหลือเกิน
กลิ่นน้องอุ๋ง
ตอนนี้เวลาประมาณจะ6 โมงแล้วนะครับยังสว่างจ้าอยู่เลย
แล้วก็ยังมีแดดอยู่จางๆด้วยนะคะ
ใช่ครับ แต่อากาศเย็น น่าจะอยู่ที่ประมาณ10นิดๆ
เยอะ เยอะนะรอบนี้
ก็เดินข้าม เพราะว่าจอดที่ทัวร์ไม่ค่อยจอด อันนี้ ก็จะเห็นไอ้เรือ
โอ้โหเดี๋ยวโอเคค่ะอยู่ทางนี้อาหารมาเรียบร้อยเต็มโต๊ะมาก
วันนี้รู้สึกกล้องมันจะต่ำเนาะ
ใช่ ให้ดูนิดนึง ว้าวอันนี้คือปลานะคะมันร้อนมากเลยค่ะอาจารย์อันนี้คืออะไรคะเนี่ย อันนี้คือมีดหั่นเนื้อ
อันนี้เป็นริบอายครับวันนี้ ด้านบนนี่คือปู
เดี๋ยวเราต้องค่อยๆจับ
ร้อนปะ
ร้อน
เอาออกมาทั้งถาดไหม
ร้อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องจับหรอก
ได้ก็นี่
ให้มิเน่โชว์ปูให้ทุกคนได้ชมกันนิดนึงค่ะ
อันนี้คือแค่ครึ่งตัวเนาะ
ชิมมากไม่ไหวแล้วเอาขามาซะดีๆโห
วางนี่ก็ได้ โอ้โห
ดูนะคะ ปูอาจจะกินโชว์ลำบากค่ะเรากินหอยโชว์
เอ๊ะถือให้ไหม
อะไรนะ
เอ๊ะ อันนี้เป็นกุ้งนะครับ
ใช่ค่ะ กุ้งแบบก็แบบ นี่แล้วเขาก็จะมี secret sauce เดี๋ยวตูจิ้ม secret sauce ก่อน มันจะเป็นซอสแบบเนยเค็มๆ
โอ้โห
อุ้ยยศ
เป็นไงครับ
อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยเหมือนเดิมต้องบอกว่าร้านนี้พวกเราสองคนมาค่อนข้างบ่อยทุกครั้งที่มีโอกาสมานะครับ
ใช่ค่ะ เด็ดปูหน่อย
รวมไปถึงพาเพื่อนๆที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันก็จะมาชิมที่ร้านนี้เนี่ยแหละครับ เพราะว่าของก็ดีจริง
แซลมอนค่ะแซลมอน เนื้อนี่แบบ
สดจริง และรสชาติก็ดีมาก
แซลมอนก็อร่อยมาก ดีมากค่ะ
เป็นไงครับ
เดี๋ยวขออนุญาตไปแทะปูก่อนนะคะ
<laughs>
ไม่ไหวแล้วค่ะเนี่ยขาปูควันออกขนาดนี้ใช่
โอ้โหเนื้อแน่นๆ
ขออนุญาตไปแทะปูก่อนนะคะ
มิสเตอร์ดีครับโอ้โห
ดูมีดที่หั่นเนื้อ
ชิมเนื้อให้มิสเตอร์ดีชิมเนื้อ
ดูมีดที่หั่นเนื้อสิคะ
สั่งเป็นแบบไหนมาฮะ medium rare นะครับโอ้โห คนกินเนื้อไม่เป็นนี่เขาจะแบบ ขอแบบว่า medium rare เลย ส่วนตัวแอดมินขอเป็น medium ละกัน ไม่ถนัด
โหชิ้นใหญ่มากอ่ะ โหพอดีเลยอ่ะ
สวยสวย
มาค่ะแกะปูเสร็จแล้วค่ะขอทางนี้หน่อยค่ะ
โอ้โหดูดิ
ทรมานตากล้องไหม
หายเลย สดไหมครับ
อร่อยมากสดมากเลยค่ะ
โอเค ผ่าน
ขอตัวไปหม่ำก่อนนะคะ
You know I get down, baby. She wanna ride with me. She wanna ride with me. She wanna ride with me.
Me. Cause you know I get down, baby. You know how I ride hitting corners. The OGs in the hood try to warn us to watch out for these suckers when your wrist stay icy. On the dance floor, all the ladies like me. Make them fall in love, baby.
ทั้งหมดบนโต๊ะเมื่อกี้ทานหมดแล้วอิ่มไหมคะ
อิ่มมากครับ
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
เดินมาเพลินๆครับ มาถึงร้านไอติมชื่อดัง
<laughs> แล้วสรุปว่าเราอิ่มไหมคะ
ของหวานเราต้องตบเข้าไปครับ
เราอิ่มไหมคะ สรุปว่าอิ่มไหมคะ
ตบท้ายด้วยของหวานอีกสักหน่อยครับ
<laughs> แต่เรายังต้องตบท้ายนี่มานี่แบบคือมีคิวนะคะเนี่ยตอนนี้เราน่าจะใช้เวลาต่ออยู่ประมาณ15 นาที
อืม
เออ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเราก็ต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ตรงนี้ร้านอะไรยังไม่บอกเลย
เออ ใช่ร้านอะไรกันเนี่ยมึนแล้วค่ะ มันอิ่มจัดจนมันงงไปหมดแล้วเนี่ย
เป็นชื่อดังครับของซานฟรานซิสโกก็คือ Ghirardelli ครับ
เออคุณชอบทานรสสตรอเบอรี่
วานิลาครับ
มิสเตอร์ดีทานรสอะไรดีคะ
มิสเตอร์ดีครับ วันนี้ว่าจะลอง cookies and cream ครับ
ไป เดี๋ยวเราพาเพื่อนไปลองไอศกรีมด้วยกันค่ะ
She wanna ride with me. She wanna ride with me. Cause you know I get down, baby. She wanna ride with me. She wanna ride with me. She wanna ride with me. Cause you know I get down, baby. She wanna ride with me. She wanna ride with me. She wanna ride with me. Cause you know I get down, baby.
Make 'em fall in love and kiss the swag. Just to have my babies in a Fendi bag. No refund, you can keep the tag. 'Cause I'm a stunner, ain't no wonder why my foes be mad.
She wanna ride with me.
Make 'em fall in love and kiss the swag. Just to have my babies in a Fendi bag.
Ay,
No refund, you can keep the tag.
cause I'm a,
'Cause I'm a stunner, ain't no wonder why my foes be mad.
ain't no, why hey, she wanna ride with me.
Hey.
She wanna ride with me. She wanna ride with me. She wanna ride with me. Cause you know I get down, baby. Me. She wanna ride with me. She wanna ride with me. She wanna ride with me.
มาแล้วค่ะไอศครีม นี่แน่ใจนะว่าลูกเดียว มันใหญ่มากอ่ะ อันนั้นสองลูก อันนี้ลูกหนึ่ง โอ้โห เป็นหนุ่มหวานนะคะ
ปกติมาไม่ค่อยได้ทานเพราะว่า
โดนลูกแย่ง
ลูกสาวแย่งหมด
เออ รอบนี้หนีลูกมาหม่ำ
ใช่
ของตัวเป็นรส Rocky Road ใหญ่มากค่ะลูกหนึ่งอะ เป็นยังไงบ้างคะคนนั้น
อร่อยครับ นุ่ม
คาวแล้วต้องต่อหวานนะคะ โอ้โห มา เดี๋ยวให้พี่ตูนขอตัวไปหม่ำบ้างหนุ่มๆเขาหม่ำกันใหญ่แล้วเนี่ย ฮัลโหล
สวัสดี ครับ
Good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็ตื่นเช้ากันเรียบร้อยค่ะ เตรียมตัว วันนี้ก็ค่อนข้างจะ formal นิดนึง เดี๋ยวให้มินเอเล่าให้ฟังดีกว่า
คือเมื่อคืนใช่
ว่าเมื่อคืนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เมื่อคืนประมาณ4 ทุ่มกว่านะครับ
4 ทุ่มกว่าเลยนะคะเพื่อนๆ
ทาง NBA ได้ส่งเมลมานะครับ บอกว่าทีมงานของพวกเรา
เออ
True Visions เนี่ยแหละ จะได้สัมภาษณ์ one on one interview นะครับ กับนักกีฬาของทีม Boston Celtics ครับ นั่นคือเพตัน พริชเชอร์ดครับ โอ้โหสุดยอดมาก
โอ้โห
ๆ
ตื่นเต้นมาก คือความรู้สึกตูนนะ ตอนที่ได้รับอีเมลคือ ตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากเลยค่ะแบบคิดอยู่ในหัวตลอดเลยเฮ้ยเราจะถามคำถามอะไรเขาดีเราจะถามคำถามอะไรเขาดีจนกระทั่งกลับมาถึงโรงแรมค่ะคือเราก็มัวแต่ออกไปเที่ยวกันอยู่นะไปกินไอติมนู่นนี่นั่น
ดีใจมากครับ อืม ใช่ครับ
พอกลับมาถึงโรงแรมเนี่ยค่ะถึงกันเล่นเอานอนไม่หลับเลยนะกว่าจะคิดคำถามคือเราก็อยากให้เป็นคำถามที่แบบมันค่อนข้างจะเป็นคำถามที่
ต้องเตรียมงานเลย
เกี่ยวข้องกับแฟนบาสเมืองไทยด้วยเนาะเพื่อนๆจะได้รู้สึกอินด้วยแล้วก็
ใช่
คือเอาสรุปแล้วว่าค่ะตื่นเต้นเพราะมันเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้ทำแบบนี้
ก็คือเราเซตคำถามไว้เดี๋ยววันนี้จะให้แอดมินตูนเนี่ยแหละเป็นคนสัมภาษณ์เพตันพริชเชอร์ดครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ นอนไม่หลับเลยนะเพื่อนเมื่อคืนกว่าจะหลับอะตีหนึ่ง
แต่เงื่อนไขของทาง NBA เนี่ยนะครับเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะถอดหน้ากากออกเนี่ยนะครับ
เออ อือฮึ
จะต้องมา test โควิดก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ยที่พวกเรากำลังนั่งอยู่เนี่ยนี่คือ site ที่ทาง NBA เขากำหนดนะครับว่าพวกเราต้องเดินทางมาตรวจก่อนเพราะว่าการตรวจก็ใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงครึ่งครับกว่าผลจะออก
อืม ใช่ ใช่ค่ะเราก็เลยคิดว่าคือตอนแรกก็ยังสองจิตสองใจเราคิดว่าไหนๆก็ได้โอกาสสำคัญนี้แล้วเราก็ตรวจโควิดให้เรียบร้อยเพื่
ใช่
อถอดหน้ากากออกดีกว่าเพราะว่าจะได้แบบทำคลิปที่พูดคุยกันสะดวกแล้วก็เป็นคลิปที่แบบมีคุณภาพจริงๆและแน่นอนนะคะสำหรับโอกาสพิเศษแล้วก็การ
พูดคุยกันสะดวก
interview พิเศษแบบนี้ค่ะ True Vision เนี่ยตั้งใจที่จะมอบให้กับแฟนๆบาสชาวไทยทุกคนเลยค่ะขอบคุณ True Vision มากๆนะคะสำหรับโอกาสนี้
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะเราก็จะไปขึ้น Shuttle Bus ของทาง NBA เสร็จปั๊บเราก็จะไปถึง
อืม
Chase Center เลยแหละเราอยากไปเร็วๆเพื่อที่แบบจะได้ไป set up สถานที่ต่างๆนานาด้วยเพราะว่าจะอยากจะบอกตอนนี้เลยค่ะว่าตื่นเต้นมากนี่แอดมินตูนนะมีโพยแบบนี้มีโพย <laughs> มีโพยค่ะเพื่อน
เตรียมมาแล้วครับ
แล้วก็คือระหว่างเดินตลอดทางมาโรงแรมนะคะก็เดินพูดตลอดทางตอนนี้นะคะทีมงานอีก2คนทั้งแอดมินเอและมิสเตอร์ดีเนี่ยคงจะท่องสคริปต์ได้ตามแอดมินตูนเรียบร้อยให้ไปสัมภาษณ์แทนนี้ได้เลยใช่ไหมคือจำสคริปต์ได้เลยใช่ไหม
คือเวลาทุก ได้ คืออยากจะบอกเพื่อนๆว่าเวลาทุกอย่างเนี่ยนะครับ เขากำหนดมาแบบว่าเป๊ะเป๊ะเป๊ะมากๆเรามีเวลาประมาณไม่ถึง10นาทีนะครับในการสัมภาษณ์นักกีฬา1คน
อืม ใช่
วันนี้เป็นการซ้อมนะครับเป็น practice day แล้วก็เป็น media day
อ่าฮะ ค่ะ
ก่อนที่จะเข้าสู่เกมการแข่งขันวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับตามเวลาของบ้านเขาเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็คือเราต้องเตรียมให้พร้อมเลยไปเซตไปทำอะไรให้เรียบร้อยเลยก่อนที่นักกีฬาเขาจะซ้อมเสร็จ ของ Golden State Warriors เนี่ยจะสัมภาษณ์หลังการซ้อมแต่ของ Boston Celtics เนี่ยจะสัมภาษณ์ก่อนทำการซ้อมนะครับโอ้โหทุกอย่างต้องเป๊ะมาก
เดี๋ยววันนี้นะรับรองบรรยากาศเนี่ยเต็มที่แน่นอนเดี๋ยวเก็บมาฝากเพื่อนๆค่ะ
ครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ข้างหน้าทางเข้าของ media แล้วค่ะตรงส่วนนี้เป็นส่วนของ
ใช่ครับ
media ค่ะตอนนี้ก็เตรียมพร้อมนะคะที่จะเข้าไปผ่าน security check ต่างๆนานาค่ะแล้วก็เข้าไปอยู่ backstage ไปเตรียมงานค่ะ
เตรียมตัวครับเพื่อที่จะทำการสัมภาษณ์นะครับเพตันพริชเชอร์ดอย่างที่บอกนะครับ
แล้ววันนี้ก็มีการซ้อมใช่
ถ้าเดินเดี๋ยว อยากจะให้ถ่ายไปสักนิดนึงครับตรงนี้คือทางเข้าด้านหน้านะครับที่เวลาในฐานะแฟนๆเนี่ย
อ่าฮะ ค่ะ
ถึงปุ๊บเนี่ยจะเห็นศิลปะ สถาปัตยกรรมแล้วกัน เข้าทางเข้าแต่ตรงนู้นครับทางเข้าสื่อ
โอเคทางเข้า media ก็คืออยู่ตรงนี้เบี่ยงมาข้างๆค่ะไปค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลย
ใช่
ตอนนี้มินเน่ก็เตรียมเซตกล้องนะคะสำหรับสัมภาษณ์ interview ค่ะ one on one กับ Payton Pritchard นะคะ เรามีเวลาประมาณ 5-6 นาที แต่ดูแล้วมันก็เป็นการสัมภาษณ์แบบ informal สบายๆนะคะ
ใช่ครับ
Hi, Peyton.
Hey, how you doing?
Hi, I'm good. How you doing?
Nice to meet you.
Yeah, nice to meet you too. We are from Thailand. Yeah, you. Yeah, we are from Thailand.
Okay.
Okay, so first of all, I'm just going to say something to the camera first, and then I'm just going to come back and ask you some questions.
Okay. Okay.
Okay. Let you get to interview you in person.
Oh, thank you. <laughs>
So nice to really meet you in person.
Nice to meet you too.
Yeah, so nice.
Thank you.
Good luck with your
Thank you.
Yeah, bye bye.
Thank you.
Yeah.